พลตำรวจโทโสภณ พิสุทธิวงษ์ รองผู้ว่ากทม วันนี้ไปลงพื้นที่ตรวจกำกับติดตามการจัดและจำหน่ายกระเช้าของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 ค่ะ ณ ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเขตปทุมวัน ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนนะคะได้รับกระเช้าของขวัญปีใหม่ที่ดี มีคุณภาพ กรุงเทพมหานครจึงได้กำหนดเกณฑ์การจัดจำหน่ายกระเช้าของขวัญเป็น 5 ประเภทค่ะ ซึ่งได้แก่ 1. กระเช้าของขวัญประเภทอาหารบรรจุภัณฑ์ โดยสินค้าต้องมีวันหมดอายุหลังวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ผู้บริโภคสามารถนำมาแลกเปลี่ยนหรือว่าคืนได้หากไม่พึงพอใจในคุณภาพ ภายในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ 2. กระเช้าของขวัญประเภทผักผลไม้ จะต้องตั้งวางกระเช้ารอจำหน่ายไม่เกิน 3 วัน 3. กระเช้าสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่น ต้องแสดงวันเดือนปีหมดอายุของสินค้าที่อายุสั้นที่สุดในกระเช้าค่ะ และบริเวณที่จัดจำหน่ายจะต้องมีการทำป้ายเขียนข้อความว่าผลิตภัณฑ์ชุมชนและท้องถิ่น 4. กระเช้าสินค้าทางเลือกอื่นๆ เช่น กระเช้าสุขภาพ กระเช้าขนมไทย หรือกระเช้าที่มีสัญลักษณ์โภชนาการ ทางเลือกสุขภาพ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพค่ะ และ 5. กระเช้าของขวัญที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ห้ามวางจำหน่ายหรือแสดงกระเช้าของขวัญที่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมอยู่ด้วยอย่างเด็ดขาดนะคะ มิฉะนั้นจะเข้าข่ายความผิดเกี่ยวกับการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในลักษณะที่เป็นการบังคับซื้อโดยทางตรงหรือทางอ้อม ตามมาตรา 30 วงเล็บ 5 แห่งพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พ.ศ. 2551 ค่ะ มีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับสำหรับกระเช้าทุกประเภทจะต้องแสดงวันเดือนปีที่หมดอายุของอาหารทุกชนิดในกระเช้าค่ะ ต้องมีการแสดงตราสัญลักษณ์หรือชื่อห้างสรรพสินค้าที่จำหน่ายสินค้าบนกระเช้าของขวัญทุกประเภท โดยขอความร่วมมือผู้ประกอบการแสดง QR Code หลักเกณฑ์ความคุ้มครองผู้บริโภคสำหรับการจัดกระเช้าปีใหม่ 2565 บนฉลากข้างกระเช้าของขวัญค่ะ รวมถึงต้องเข้มงวดตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้กรุงเทพมหานครจะมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่ออกสุ่มตรวจการจัดจำหน่ายกระเช้าของขวัญในพื้นที่ 50 เขตนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนนั้นได้เลือกซื้อกระเช้าของขวัญที่ดีที่สุดค่ะ